สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมนะครับ งบการเงินของหุ้น นะครับพลังงานตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งราคาพาก็อยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ ไอ พี โอ สามบาทห้าสตางค์นะครับ ผู้ ก่อการหรือผู้จัดตั้งบริษัทนะครับคนที่มีไอเดียจัดตั้งบริษัท DEMCO ขึ้นมาก็ไม่ได้เอากำไรอะไรมากมายนะครับ ก็ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นิดๆเองนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูในส่วนของ หุ้นตัวนี้กันนะครับว่าเขานะครับ มีตัวเลขเป็นยังไงบ้างอย่างเราดูจากตัวเลขตรงนี้นะครับจะเป็นมูลค่ากิจการเมื่อเทียบกับกำไร ก่อนต้นทุนทางการเงินคือดอกเบี้ยภาษีนะครับค่าเสื่อมราคาค่าตัดจำหน่ายอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับราคาหุ้นแพงไปหลายสิบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็ห้าสิบหกเท่านะครับณตอนนี้นะครับมูลค่ากิจการเมื่อเทียบกับกำไรที่บริษัททำได้ถือว่าทำ กำไรได้น้อยนะครับ เอานี้เราดูนะครับราคาณวันนี้ก็คือปิดตลาดนะครับสามบาทนะครับหกสิบสี่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับราคาเขาขึ้นไปสูงถึง สามบาทนะครับสามบาทเจ็ดสิบสองนะครับสามบาทเจ็ดสิบสอง วันนี้ก็มีอะไรดีๆให้รับชมอีกแล้วนะครับหุ้น DEMCO เนี่ยเขา รู้สึกว่าเป็นหุ้นที่นะครับวิ่งดีจริงๆนะครับในช่วงที่ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของงบการอื่นงบการเงินข้ออื่นๆกันบ้างนะครับในส่วนของราคาสูงสุดต่ำสุดนะครับไฮโลในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์หรือหนึ่งปีที่ผ่านมาเห็นไหมครับเพื่อนๆขึ้นไปสูงสุดสามบาทเจ็ดสิบสี่ วันนี้วิ่งสามบาทเจ็ดสิบสองเกือบสูงสุดนะครับในกรอบห้าสิบสองสัปดาห์แล้วนะครับถือว่ามาสู่จุดนี้แล้วนะครับจากที่ลงไปต่ำสุดเนี่ยหนึ่งบาทห้าสิบเก้านะครับถ้าเราเอาคูณสองนะครับถ้าเราเอาคูณสอง เออสามบาทหนึ่งแปดนะครับ สามจุดหนึ่งแปด หมายความว่าถ้าใครที่ได้ต้นทุนนะครับหนึ่งบาทห้าสิบเก้าขึ้นมา หุ้นตัวนี้วิ่งมาที่สามบาทสิบแปดสตางค์เนี่ยนะครับได้กำไรบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ถือว่า performance มากๆนะครับถือว่านะครับประสิทธิภาพประสิทธิผลดีจริงๆนะครับอืม แต่นะครับเราไม่พูดถึงตรงจุดนั้นละนะครับไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ได้กลยุทธ์หรือได้ความรู้ที่มีแต้มต่อนะครับมีข้อได้เปรียบเนี่ยนะครับไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่นะครับเราสามารถประเมินและเราสามารถเข้าซื้อถือลงทุนได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนะครับราคาเมื่อเทียบกับ นะครับ book value นะครับมูลค่าตามบัญชีนะครับที่บันทึกไว้นะครับจะจริงก็ได้จะเท็จก็ได้นะครับเพราะว่าคุณเบนจามินเกรแฮมเนี่ยย้ำเตือนย้ำหนักย้ำหนาว่าให้เชื่อไว้ก่อนเลยให้มั่นใจไว้ก่อนเลยว่า ทุกๆบรรทัดของบัญชีเนี่ยนะครับอาจจะซ่อนคำโกหกไว้นะครับ อาจจะครึ่งตัวอักษรหนึ่งตัวอักษรหรืออาจจะครึ่งบรรทัดอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะนะครับไม่มีเลยนะครับคำโกหกหรือว่าโกหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ เราจะตีความได้นะครับในส่วนของการนะครับที่เรานะครับรอบคอบอะไรเงี้ยเราให้สติปัญญาในหุ้นเขาทำงานของเขาไปนะครับเออให้สติปัญญาในหุ้นเนี่ยเขาหาหุ้นให้เราเนี่ยมันสบายนะครับ นี่ถ้าเรามีความรู้นะให้ความรู้มันหาหุ้นให้เรานะครับเราก็สบายใจนะครับอืม เราอาจจะไม่จำเป็นต้องมาขึ้นตรงไม่เชื่อถือต่อกูรูผู้เชี่ยวชาญหรือแม้กระทั่งตัวผมเองอย่างเงี้ยนำเสนอหุ้นเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อถือนะครับเพื่อนๆสามารถพิสูจน์ทดสอบจนทั้งมีความมั่นใจมีความรู้มีสติปัญญาเพื่อนๆเก่งอยู่แล้วนะครับสามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้แน่นอนพอเพื่อนๆสามารถตัดสินใจและทำซ้ำได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีความมั่นใจแล้วก็นะครับสติปัญญาเป็นสมบัติที่ใครๆก็ขโมยของเพื่อนไปไม่ได้นะครับ เรามาดูในส่วนอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะครับก็คือสภาพคล่อง นะครับอันเนี้ยมันเป็นฐานะทางการเงินของบริษัทเลยว่าแข็งแกร่งหรืออ่อนแอนะครับ เราต้องการมากกว่าหรือเท่ากับสองเท่าขึ้นไปนะครับหุ้นตัวนี้ถือว่าตกเกณฑ์นะครับตกเกณฑ์หนึ่งเท่าด้วยซ้ำไปนะครับตกเกณฑ์หนึ่งเท่า อ่าคราวนี้ถ้าถ้าตกเกณฑ์อย่างนี้อ่าถือว่าเป็นบริษัทที่มีฐานะทางการเงินอ่อนแอหรือแข็งแกร่งถ้าเราดูจากตรงนี้ก็ถือว่าอ่อนแอนะครับอ่อนแออันนี้เรามาดูในส่วนของอัตราส่วนหนี้สินนะครับอันนี้ต่ำกว่าหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด นะครับอย่างปีหกเก้านี่ก็หกเจ็ดนะครับกับหกแปดเทียบกันนะครับหกเดือนนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม กับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับก็ถือว่านี่ลดลงมานะครับนี่ลดลงมาอันนี้เราจะดูในส่วนของ วงจรเงินสดว่าเมื่อกี้ฐานะทางการเงินเนี่ยที่มันอ่อนแออย่างนั้นนะครับมันนะครับมันมีตัวช่วยไหมนะครับเรามาดูว่าวงจรเงินสดนะครับ เราจะมาดูคุณภาพของ สภาพคล่องนะครับอัตราส่วนหนี้สินหรือฐานะทางการเงินของบริษัทเนี่ยว่าสุขภาพมันดีจริงหรือดีปลอมนะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยนะครับอันนี้ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบวันก็คือหกเดือน โอ้กว่าจะมีเงินไหลเข้าสู่กิจการหรือไหลเข้าบริษัทเนี่ย นะครับอย่างปีหกหกเนี่ยใช้ระยะเวลานะครับเฉลี่ยแล้วหกเดือน ปีหนึ่งเงินไหลเข้าสองครั้งอย่างเงี้ยโอ้โหนะครับพนักงานนะครับเงินเดือนผู้บริหารอะไรต่างๆก็ต้องจ่ายออกไปนะครับ อย่างปีต่อมาหนึ่งร้อยสิบแปดวันก็ประมาณสักสี่เดือนนะครับก็ลดลงมาจาก นะครับอันนี้ห้าเดือนไม่ใช่หกเดือนนะครับอันนี้ห้าเดือนนะครับสาม ห้า สิบห้าอันนี้สาม สี่ สิบสองประมาณสี่เดือนนะครับห้าเดือนนะครับอ่าอันนี้ก็ประมาณสี่เดือนกว่าๆนะครับนี่ก็สี่เดือนประมาณสี่เดือนนิดๆนะครับอันนี้ก็ ถือว่าถ้าเราดูจากนะครับกระแสเงินนะครับถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่นะครับวงจร วงจรเงินสดเนี่ยถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของกิจการนะครับแล้วคราวนี้เงินไหลออกอ่ะใช้ระยะเวลานะครับก็ก่อนนะครับก่อนที่เงินจะไหลเข้านะก็ก็อำนาจต่อรองไม่ไม่มีนะครับอืม ดึงเชงกับเจ้าหนี้การค้าหน่อยนะครับก็ เอาไปจ่ายเขาก่อนนะครับแต่กว่าเงินจะไหลเข้านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะของนะครับบริษัทที่ไม่ได้แข็งแกร่งนะครับฐานะทางการเงินถือว่าอยู่ในขั้นอ่อนแอนะครับออยู่ในขั้นอ่อนแอเรามาดูอีกตัวหนึ่ง งบกระแสเงินสดนะครับงบกระแสเงินสด นะครับอยู่ที่ เท่าไหร่ครับเนี่ยอ๋อปีหกห้าติดลบไปสองร้อยกว่าล้านนะครับ เงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานทำงานนะครับทำธุรกิจแล้วนะครับไม่มีกำไรติดลบอีกนะครับติดลบอีก ในส่วนของ กิจกรรมการลงทุนอันนี้ก็นะครับการมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับทั้งกำไรและขาดทุน นะครับวิธีส่วนได้ส่วนเสียตรงจุดนี้ก็ได้รับนะครับปันผลนะครับหรือว่าขายทรัพย์สินบางอย่างของบริษัทออกไปอย่างนี้นะครับที่เป็นบวกนะครับ ในส่วนของกิจกรรมการดำเนินงานถ้าเป็นบวกแบบนี้ดีนะครับแต่นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบนะครับลบหนักนะครับลบน้อยอะไรเงี้ยนะครับโดยโดยภาพแล้วนะครับมันก็ส่งกระแสเงินสดไปถึงคุณภาพของ ตัวเลขสภาพคล่องแล้วก็เรื่องของหนี้สินเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้เราทราบว่าฐานะทางการเงินของบริษัทเนี่ยอ่อนแอจริงนะครับเพราะว่า ทำธุรกิจแล้วไม่ค่อยนะครับไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่ว่างั้นเถอะนะครับแต่ว่าเวลาไปลงทุนในในธุรกิจอื่นเพราะว่ามันมีหลากหลายใช่ไหมครับ ที่ลักษณะของการทำธุรกิจเมื่อกี้เราดูนะครับลักษณะธุรกิจก็ถือว่านะครับ ถ้าเราเอามาหักกันนะครับหักกันก็ ถือว่ายังเป็นลบอยู่ในสองร้อยสามสิบอย่างเงี้ยนะครับลบหนึ่งร้อยสี่สิบสองเนี่ยก็ถือว่ายังติดลบอยู่นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คืองบการเงินนะครับงบกระแสเงินสดถือว่าไม่สวยนะครับไม่สวยคราวนี้ก็ ในส่วนของ การจัดหาเงินเห็นไหมครับบางปีก็กู้ยืมบางปีก็กู้ยืมบางอันนี้ก็ใช้หนี้นะครับใช้หนี้ นะครับอันนี้ก็กู้ยืมอย่างนี้นะครับกู้ยืม กู้ยืมหนักบ้างน้อยบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันมันตลอดเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะอ่อนแอเลยทีเดียวนะครับคราวนี้เราไปดูภาพรวม ก่อนไปดูภาพรวมเราดูคุณภาพของงบดุลเมื่อกี้นะครับ เผื่อเราจะตัดอคติบางอย่างออกไปนะครับอันนี้เห็นไหมครับเงินเบิกเกินบัญชีนี่มีมีทุกปีเลยเนี่ยอันนี้คือค่อนข้างจะหนักอยู่นะครับส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะครับปีที่แล้วยัง สองพัน กว่าล้านเลยนะครับปีหกเจ็ดนะครับหกเดือนอันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านนะครับคราวนี้ หนี้สินหมุนเวียนทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับเราหักพวกเจ้าหนี้การค้าออกไปก่อนนะครับหนี้ที่ไม่มีภาระดอกเบี้ยก็จะประมาณ ประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยล้านนะครับเจ็ดร้อยล้านตรงจุดนี้เราก็นะครับไปไปหักกันนะครับลบกับพวกลูกหนี้การค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไปอยู่ในส่วนนั้นยังเก็บเงินได้หรือไม่ได้ก็ค่อยว่ากันนะครับไม่รู้ขายได้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของ ในส่วนของตัวเลขหกร้อยเก้าสิบเก้าล้านเนี่ยนะครับ ดังนั้นเวลาเราหักออกนะครับเราก็ต้องไปดูว่าลูกหนี้การค้าเป็นยังไงบ้างมันลดลงพองขึ้นไหมอย่างเงี้ยอย่างปีที่แล้วนะครับอ่าอย่างเนี้ยนะครับมันจะสัมพันธ์กันนะครับอ่าเจ้าหนี้การค้าเนี่ยเอาของมาแล้วนะครับเอาไปขายเอาไปทำธุรกิจแล้วเอาไปขายของแล้วจะมีเงินมาจ่ายเจ้าหนี้การค้าไหมอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นวงจรของธุรกิจนะครับอย่างตัวนี้ถ้าเราตัดออกไปสักเจ็ดร้อยล้านนะครับมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับก็ถือว่านะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าจะเก็บหนี้ได้เยอะหรือเปล่านะครับสมมุติว่าเก็บได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสี่ร้อยล้านเนี่ยมันก็ยังไม่พอนะครับไม่พอ อันนี้ก็ต้องนะครับอยู่ที่ผู้บริหารละนะครับแล้วก็จ่ายปันผลไม่ได้เลยหลายๆปีที่ผ่านมาเพราะว่ากำไรสะสมเนี่ยมันมันติดลบอยู่นะครับก่อนหน้านี้ก็เคยจ่ายสามสตางค์นะครับเห็นอยู่สองครั้งนะครับแต่คราวนี้มา สองสาม ปีมานี้ก็คืองดจ่ายปันผลนะครับเพราะว่ากำไรสะสมเนี่ยมันติดลบอยู่ตรงนี้ก็นะครับจ่ายปันผลยังไม่ได้นะครับต้องล้างขาดทุนสะสม บริษัทมีกำไรแล้วค่อยจ่ายปันผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงจุดนี้ก็นะครับเป็นปัญหาอยู่เพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะครับมันเห็นไหมครับมันเป็นหุ้นที่งบไม่ไม่ไม่สวยนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับดูจากตัวเลขแล้วคราวนี้นะครับ คราวนี้ เราดูในภาพรวมกันหน่อยนะครับ รายได้เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆดูบรรทัดนี้นะครับอ่า สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ สองพันหนึ่ง สองพันสามร้อย แล้วก็ สามพันสองร้อย ทั้งทั้งที่รายได้เยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่ากำไรสุทธิเป็นยังไงติดลบไหมอย่างนี้ติดลบไหมติดลบแทบจะทุกปีเลยนะครับอย่างปีหกสี่เนี่ยบวกมาหน่อยนึงนะครับอ่าคราวนี้ความรู้ความสามารถของผู้บริหารถือว่านะครับตกเกณฑ์นะครับก็ถือว่า อ่าค่อนข้างจะขาดความรู้ขาดความสามารถอยู่นะครับคราวนี้พอมันไม่มีเงินเป็นกำไรสุทธิเข้าสู่กิจการเนี่ยมันก็เลยขาดจ่ายปันผลไปอันนี้เข้าใจได้นะครับก็นโยบายการจ่ายปันผลก็ถือว่า เฟลไปนะครับพูดได้แต่ทำไม่ได้นะครับตรงจุดนี้ถ้าเราประเมินแล้วก็คือหุ้นไม่ดีนะครับหุ้นที่แพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงราคามีส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนเนี้ย มูลค่าตามบัญชีนะครับอ่ามี discount อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าลบอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าอ่า ลดเพราะมันดีหรือไม่ดีมันลดเพราะมันไม่ดีนะครับอ่าคราวนี้ก็ในส่วนของ พี อี นะครับประเมินค่าไม่ได้ก็คือเป็นเป็นหุ้นแพงคราวนี้เวลาเราเจอหุ้นที่มันไม่ดีเนี่ยนะครับเราจะหาการลงทุนที่ดีได้อย่างไรเพื่อนๆจะต้องมีกลยุทธ์ที่มีแต้มต่อนะครับผมพาเพื่อนๆไปดูประวัติศาสตร์ทางการเงินซะหน่อยนะครับว่า ถ้าเราดูราคาย้อนหลังของของหุ้น DEMCO นะครับ เพื่อนๆนะครับถ้าท่านใดนะครับ อย่างพี่นานะครับตามประวัติศาสตร์ทางการเงินเนี่ยนะครับอย่างคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเคยนำเสนอไปแล้วว่าวันที่นะครับหนึ่งกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ กลยุทธ์ที่มีแต้มต่อนะครับแม้บริษัทงบการเงินไม่ดีเนี่ยเราสามารถนะครับ มีนะครับ เราสามารถหานะครับการลงทุนที่ดีได้นะครับ ผมก็เลยนำเสนอคอร์สเก็งกำไรฉบับหมดเปลือกนะครับราคาปกติ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับตอนนี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับแถมสมาชิกที่ปรึกษาหรือพอร์ตเก็งกำไรนะและแผนการซื้อขายให้อีกสามเดือนนะครับซึ่งโปรโมชั่นตรงนี้จะหมดเขตนะเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนเกิดผมพอดีเลยนะครับถือว่าสัมมนาคุณกันหลังจากสิ้นเดือนพฤศจิกแล้วผมก็จะปรับขึ้นไปราคาปกติ ห้าพันห้าร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับงบการเงินของ DEMCO เนี่ย มันไม่ดีขนาดนั้นนะแต่กลยุทธ์นะครับ คอร์สเก็งกำไรฉบับหมดเปลือกนะบอกให้เรานะครับซื้อ ในวันนี้ นะครับบอกให้เราซื้อในวันนี้เห็นไหมครับราคาลงไปต่ำสุดเนี่ยคือสามบาท นะครับลงไปต่ำสุดสามบาทแค่ไม่กี่วันเองวันนี้วันที่สิบหกวันหวยออกนะครับวันนี้วันนี้วันผมทำคลิปนะครับวันนี้วันที่สิบหกเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับว่า หุ้น DEMCO เนี่ยนะครับด้วยกลยุทธ์ที่มันมีแต้มต่อนะครับแม้หุ้นที่งบการเงินไม่ดีแต่เราสามารถหาการลงทุนที่ดีได้ วันนี้นะครับหุ้น DEMCO ราคาขึ้นไปสูงสุดคือสามบาทเจ็ดสิบสอง นะครับลงไปปิดที่สามบาทหกสิบสี่นะครับเท่ากับเมื่อวานเลยนะครับผมคิดเฉพาะนะครับราคาต่ำสุดแล้วก็มาหาอย่างถ้าเราคิดไปหา เจ็ดสิบสองสตางค์เนี้ยนะครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆสามารถ หานะครับหุ้นเป็นได้ด้วยตนเองเลยด้วยองค์ความรู้ในคอร์สนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะพิสูจน์ทดสอบด้วยตนเองได้เลยนะครับคราวนี้เราลองคำนวณดูนะครับเจ็ดสิบสองนะครับหารด้วยสามนะครับคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะครับราคาปรับตัวขึ้นไปจากราคาที่มันย่อลงไปนะครับสามบาทเนี่ยแล้วก็วิ่งขึ้นมาสูงสุดเนี่ยนะครับ ที่เจ็ดสิบสองสตางค์วันนี้คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราคิดที่นะครับหกสิบสี่ นะครับเราก็จุดหกสี่นะครับหารด้วยสามคูณด้วยหนึ่งร้อย นะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าหุ้นตัวนี้ตัวเดียวจากวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยนะครับใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งเดือน นะครับครึ่งเดือนเนี่ย นะครับเราสามารถนะครับอาศัยกลยุทธ์ที่มีแต้มต่อจากคอร์สเก็งกำไรฉบับหมดเปลือกแบบมีเหตุผลรองรับเนี่ย นะทำไมผม นะครับให้เพื่อนๆซื้อวันนี้ได้ล่ะทั้งๆที่ราคามันขึ้นมาจะอยู่ในกรอบห้าสิบสองสัปดาห์แล้วแล้วทำไมเราสามารถที่จะบวกกำไรได้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพื่อนๆสามารถออกจากการลงทุนได้ตั้งแต่บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับหนึ่งล้านก็ได้ได้ หนึ่งแสน หนึ่งแสนก็ได้ หนึ่งหมื่น บาทอย่างนี้นะครับอ่า หนึ่งหมื่น บาทก็ได้ นะครับ หนึ่งพัน บาทเป็นค่ากับข้าวกับปลาอย่างเงี้ยนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับถ้าทุนหนึ่งล้านอย่างเงี้ยแต่ผมบอกเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นพอร์ตเก็งกำไรหรือว่าคอร์สเก็งกำไรฉบับหมดเปลือกเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆก็คือเรื่องของ เอ็ม เอ็ม นะครับ Money Management Model เนี่ยเพื่อนๆจะต้องชัดเจนนะครับแยกพอร์ตให้ชัดเจนอันไหนพอร์ตเก็งกำไรอันไหนพอร์ต Defensive นะครับนักลงทุน วี ไอ เชิงรับ มุ่งเน้น Passive Income มีรายได้เข้ากระเป๋าสม่ำเสมอทุกเดือนนะครับอย่างเช่นกองทัพนะ iNet REIT อย่างเงี้ยนะครับจากแปดบาทกว่าเก้าบาทเนี่ยที่ผมนำเสนอไป วันนี้มันก็เป็นสิบบาทละนะครับ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นอันนั้นคือปันผลรายเดือนเลยนะครับทุกเดือนเลยอย่างนี้นะครับบางตัวก็ปันผลทุกสามเดือนเนี่ยกองทัพกอง REIT บางตัวนะครับแล้วหุ้นบางตัวก็จ่ายปันผลหกเดือนครั้งหนึ่งปีละสองครั้งบางตัวจ่ายปันผลหนึ่งครั้งอันนี้คือ defensive นะครับแล้วก็ คอร์สนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับมันจะเป็นหุ้นที่ปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งแล้วก็ดีนะครับแต่อย่างตรงเนี้ยนะเป็นคอร์สเก็งกำไรฉบับหมดเปลือกเนี่ย เอ็ม เอ็ม เนี่ยผมให้เต็มที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อเป็นล้านได้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะต้องมีพอร์ตนะครับสามพอร์ตหรือหนึ่งพอร์ตเนี่ยมีเงินเป็นสิบล้านนะเพื่อนๆถึงจะลงทุนในหุ้น DEMCO ได้ได้หนึ่งล้านแต่หนึ่งล้านเนี่ยคือระดับ all in ของพอร์ตเก็งกำไรเลยนะ ฉะนั้นผมเลยแนะนำเพื่อนๆไงว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเท่าไหร่เท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยเท่านี้จริงๆนะครับพอร์ตเก็งกำไรนะครับไม่ควรจะเกินไม่ควรเอาปะปนกันระหว่างพอร์ตเก็งกำไรกับ พอร์ตนะครับนักลงทุนนะครับพอร์ตเก็งกำไรกับพอร์ตลงทุนเนี่ยให้มันแยกให้มันชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนของเก็งกำไรเนี่ยแล้วก็ วี ไอ เชิงรุกเราสามารถปั้นพอร์ตได้จริงๆนะครับแต่ว่าด้วยกลยุทธ์ที่มีแต้มต่อเท่านั้นนะครับเรื่องของ เอ็ม เอ็ม เนี่ยต้องต้องบริหารจัดการนะครับเราอาศัยองค์ความรู้จากคอร์สเนี่ยนะครับไปฝึกฝนแล้วก็ ทำด้วยตนเองได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอนะครับขอหุ้นจากใครหรืออะไรทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็คือในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่นอยู่นะครับก็หวังว่านะครับเพื่อนๆเผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับรวยทรัพย์รวยปิติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปกราบขอบพระคุณครับผม